องนะคะกับคุณโดนัทนะคะ รอดูได้เลยจ้ะ สั่งน้ำพริกป้าปุ๊กแล้วน้ำพริกเลอเลิศอะไรนะจะสั่งน้ำทั้งน้ำพริกป้าปุ๊กและน้ำพริกเลอเลิศเลยมามีคุณชมพู่นะคะขอบพระคุณนะคะขอให้ขอให้สวยขอให้รวยขอให้เฮงค่ะ
เดี๋ยวแล้วด้วย ขอบคุณค่ะ
สั่งใน inbox ไปแล้วค่ะป้าปุ๊กอ่ะป้าปุ๊กไปตอบแล้ว
ใส่ลุง ใส่ลุงแอดมิน
อ๋อใส่ลุงเป็นแอดมินเธอเธอถ้าเธอจะสั่งน้ำพริกป้าปุ๊กใส่ลุงเป็นแอดมินใจเย็นๆนะคะเพราะว่าน้องใส่ลุงงานยุ่งมาก ไหนจะ influ ไหนจะขายของนะ ยังไงก็ใจเย็นกับน้องใส่ลุงนิดนึงก็คือขอให้เป็นการสั่งสินค้าเท่านั้นอย่าเป็นการจีบนางหรือว่าเป็นการแบบว่าเออถามถึงทีพีอะไรอย่างนี้นะจะทำให้นางแบบว่าเออเสียเวลา เป็นอะไรลูก
ไปลมตรงนี้
อ๋อไม่เป็นไรเอ้า แล้วจะกินต่อไหมเนี่ย
ไปกินต่อมาลมมา
อ๋ออุ้ยมามีให้น้องไม่ได้ลูกอ่ะเอาไป
ไม่เกี่ยวแบบยาผิดเหรอ ไม่ก็ไม่คิดว่า
น้ำพริกเลอเลิศก็คือสั่งได้เลยนะจ๊ะใน
มันไม่เท้า
ครับ
เมื่อกี้ว่าก็ไม่แบบไม่เอาผิดเหรอ
ไม่เอาไม่เอาหนู
มันเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอาให้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเลยเด็ดขาดเลยลูก
ใช่ใช่เรามีให้ใช่ให้เคี้ยวถ้าเรามีเคี้ยวให้เหรอน้องเขาจะกินเหรอ
น้องเขาอยากกินแต่น้องยังกินไม่ได้ลูกหนูอย่าแกล้งน้อง
แบบแบบ
no พี่ถ้าหนูทำอย่างนี้มันมีจะไม่ให้หนูกินแล้วนะ เดี๋ยวมันไปทิ่มโดนตาน้องลูก
ใครพี่ธีร์เข้าห้องน้ำเหรอ
ที่ยังไง
น้องพีหนูไม่ต้องสงสัยอะไรแบบนี้เลยไปเลยลูกรอแอดมินนิดนึงนะคะใจเย็นกับแอดมินเพราะว่าแอดมิน
เดี๋ยว
อืม
น้ำพริกป้าปุ๊กสวยมากแล้วก็งานยุ่งมากนะคะ
ระวังนะลูก
อืม
ขอให้เป็นการ
พี่ใส่ลง
อื
สั่งสินค้าเท่านั้นนะคะอย่าไปชวนนางคุยนอกเรื่องนะจ๊ะ
ม อืม
เดี๋ยวขายดีแล้วเดี๋ยวจะจ้างแอดมินแต่ตอนนี้ยังไม่จ้าง
ยัง
เอ๊ะ
ทำในครัวเรือนไง ใช่ไหมลูก
ในครัวเรือน
โอ้โห ไอวาโตโตแล้วนะเนี่ย โอ้โห
เจอแล้ว
น้องพีกินเก่งมาก
ไอวาจ้ะ
น้องพีเก่งมากน้องพี
ตึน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 อุ้ยดูดูอัญญาอัญญาอัญญาอุ้ยอุ้ยเออเกือบล้มเลย
อยากจับลงไป
ไม่ได้สิ
ไม่เอาลูก
มันมีขนมอยู่แล้วหนูจะไปจ้ำยังไงล่ะลูก
เดี๋ยวไปจิ้มใส่น้องเหรอ
ใช่แล้วมันทิ่มใส่หนูด้วยก่อนจะถึงน้องมันถึงหนูก่อนนะลูก
คุณจิรานะคะคุณ
อย่างเงี้ยเตะ
เอ็น ที พูนะคะ ส่งมาสองร้อยห้าสิบดวงขอบคุณนะคะเข้ามายังไม่เห็นสาวๆเลยค่ะอ่าเห็นแล้วนะน้องพีลูก
อย่างนี้เลย ระวังระวัง ไม่เอาเท้านะไม่เล่นเท้านะคะ
เลอเลิศสั่งได้ที่ไหนคะมามีเลอเลิศก็คือสั่งได้ที่ ไลน์ แอท เลอเดสติน ดอท บี เค เค นะคะเจ้าของเดียวกับคุกกี้ อุ้ยดูเขาพยายามจะยืนปล่อยมือนะ
อืม ไอ้เขาปล่อยได้แล้วหนุนไอวาเมื่อเช้านี้
ไหนไอ้ว่ายื่นให้นี่คนนี้เขาก็ชอบดูดปากเป็นทวิตตี้เลย ไหนยื่นให้มามีดูสิคะ ฮึบ stand up stand up ไหนปล่อยมือ
เมื่อเช้าเหมือนเหมือนเหมือนมาเยาะอะมา เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ
อู้อย่าดึงสิลุง เขาจะดึง ไอ้ว่าลุกขึ้นมา
ไอ้วาลุกขึ้นสิ แหมมาเช้านี้เหมือนมาโชว์แบบว่า
ถูกลอตเตอรี่ ความฝันของน้องพีป้าเอ็มเท่ากับสามปูเท่ากับสี่น้ำเท่ากับเจ็ดหรอ
ว้าว ฮะ
แล้วป้าเอ็มอะไรเกี่ยวอะไรกับสามอะคะคุณสุนันทา
มันออกอะไรนะสี่
ป้าเอ็มอ๋อเอ็มก็คือตัว M หรอเป็นเลขสามใช่ไหมปูก็คือมีแปดขาอย่างนี้หรอแล้วไม่นับกล้ามหรอ
สี่ห้าสาม
แล้วน้ำเป็นเจ็ดยังไงอะ
แต่มันออกสี่ห้าสามนะ
เอาเหรอ
อืม
I don't know ละ
แต่มันออกข้างล่างออกหนึ่งหนึ่งนี่มีใครถูกหวยอีกไหมคะ
อืม
กินอีกไหมลูก
มันไม่กินแล้ว
เอามาให้ป้าปุ๊กเนี่ย
เขาไม่กินแล้วให้ป้าปุ๊กให้ป้าปุ๊ก
นี่ดูเขาทำดิเขาทำปาก
น้องพีหนูอย่าปีนเดี๋ยวหนูตกลงมาเจ็บๆลูก ขอดูเฟซน้ำพริกค่ะอ่ะเมื่อกี้ให้ดูไปแล้วนะ
หนู หนูลงมากินช่วยๆกันมาแล้ว
เดี๋ยวก็โดนอุ้มอีกหรอกน้องพีคุณปาริชาติใช่อยากโดนมันมีอุ้มออกไปข้างนอกอีกไหม
ไม่
ไม่
อืม
ตามมา